สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเอส สุทธิวัฒน์ กับช่องเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก วันนี้มีเรื่องจะมาบอกเกี่ยวกับตัวน้อง x300 นะครับ ตัวน้องมะนาวของผมเนี่ยนะครับ ผมไปทำเบาะใหม่มานะครับสีเขียว เข้ากับตัวรถนะครับ สิ่งที่ทำเพิ่มจะเห็นว่า ผมเสริมตรงบริเวณท้ายนะครับให้มัน มันมัน slope ขึ้นนิดนึงเพราะว่าปัญหาคือ น้อง X นะครับน้อง x300 ของเราเนี่ย น้องแรงนะครับน้องแรงมากนะครับเวลาออกตัวเนี่ย คนที่นั่งซ้อนท้ายมันจะหงายเงิบเอาง่ายๆเลยนะครับผมก็เลย กลัวลูกสาวเวลาซ้อนลูกสาวลูกสาวจะ เป็นอันตรายไปนะครับที่จับเขาก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะจับใต้เบาะ จริงๆก็จับไม่ถนัดหรอก นะครับตอนแรกก็ซื้อ ตัว แหลกท้ายนะครับมีมีมีที่ให้จับ ก็ยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ สรุปสุดท้ายก่อนหน้านี้ก็แวะเข้าไป บัดดี้ซีทนะครับสำนักบัดดี้ซีทชลบุรีก็ไปซื้อตัว เบาะพิงหลังมานะครับปรากฏว่าของ เบาะพิงหลังที่มีอยู่เดิมมันเป็นเบาะสีเขียวสีดำนะครับสีดำตัวนี้ สสีดำ มันไม่เข้ากับเบาะเดิมผมก็เลยสั่ง ส่งไปให้ ร้านที่ทำเบาะให้ผมนะครับที่โคราชนะครับร้านนี้บริการดีมากนะครับ ก็คุยกันแนะนำก็เลย ทำตัวนี้มานะครับเห็นไหม เข้ากับเบาะเดิมเลยนะครับสีเดียวกันเป๊ะนะครับ ติดตั้งเป็น เอ้เดี๋ยวติดตั้งนี้นะครับ ช่วงเนี้ยใส่เดี๋ยวต้องลองไปปรับนิดนึงนะครับใส่ก็จะ พิง พิงหลังนะครับ นี่ด้านหลัง lambretta ด้วยนะครับปัก lambretta ดูซิว่าประกอบติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงใช้งานดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวเบาะที่ผม สั่งทำนะครับเป็นแบบ ชนิดที่ใช้ตีนตุ๊กแกนะครับ เพื่อจะสามารถเปลี่ยนได้ครับถอดเปลี่ยนได้ เดี๋ยวถอดดูกันข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัว พนักพิงนะครับก็ ติดฟองน้ำ นะครับติดฟองน้ำไปแล้วก็ เสริม ตัวแผ่นโลหะนิดนึงจะได้เป็นพนักพิงได้นะครับของเดิมจะเป็นโกรงนะครับแล้วก็มีฟองน้ำ ตอนนี้ผมก็ให้ทางร้านก็ติดแผ่น เสริมไปด้วยนะครับ เสริมหลัง เวลาใช้งานก็ สวมเข้าไปนะครับซึ่ง ผมก็มีสองสีนะครับ แล้วแต่อารมณ์ช่วงไหนอยากจะใช้สีเขียวก็บอก ตรงกันก็ใช้อันนี้นะครับ วันนั้นอยากเปลี่ยนบรรยากาศใช้สีดำก็เอานี้ใส่เข้าไปแทน นะครับ มีสองอารมณ์ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากครับ ก็คลายน็อตสองตัวนี้นะครับ คลายออกไปแล้วก็ ติดเจ้าตัวนี้ เข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ล็อกแค่นั้นเองนะครับ ใช้น็อตเดิมของติดมากับรถเลยนะครับ ถ้าใจดีก็ควรจะเป็นแหวนแล้วก็มีแหวนสปริงด้วยนะครับ จะทำให้ล็อกได้แน่นขึ้น ดีกว่า จะไปเอาแหวนสปริงออกนะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เอียงนิดนึง แล้วใส่กลับเข้าไป ขันให้แน่นนะครับ แต่มันก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันมีแร็ก ท้ายเนี่ยช่วยค้ำไว้อีก อีกสเต็ปหนึ่งนะครับ รับน้ำหนักช่วยด้วยตอนพิง เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับ อาจจะพอเป็นไอเดียสำหรับท่านที่กำลัง เจอปัญหาเดียวกับผมนะครับสำหรับคนซ้อนท้าย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับความปลอดภัยของผู้ซ้อนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม แล้วถ้ามีอะไรใหม่ๆจะมาเล่าให้ฟังอีก เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ